สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะมา คุยถึงเรื่องบอนสีที่ยืดยาว แล้วก็เสียทรงไม่เป็นพุ่มสวยนะคะ โดยเอาต้นเศรษฐีสุพรรณ มาให้ดู ถึงการที่เขาได้รับแสงเต็มที่ จากด้านบนลงล่าง หมายถึงว่าเขาอยู่ในตู้อบก็จริงนะคะ แต่แสงจากด้านบน ตู้อบอะ ด้านบนสุดอะจะต้องพอ ถึงเราจะกางสแลนอยู่ข้างบนนะคะ แต่แสงจะลงจากด้านบนเป็นหลักใช่ไหมคะ แล้วเขาเมื่อใบไม้เนี่ยเขาได้รับแสงเต็มที่เขาจะจัดสรรเอง ว่าใบไหนจะออกยังไงใช่ไหมคะเขาก็จะเหลื่อมล้ำกันเห็นไหมคะ เขาจะไม่บังกัน แสงก็จะได้ทั่วถึงโดยปริยาย ต่างจากการที่เรา เอ่อปลูก ในโรงเรือนหรือปล่อยให้มีมีใบไม้อะไรทับถมอยู่ด้านบนโรงเรือนแล้วแสงไม่สามารถจะเข้าได้ถึง แสงเข้าด้านข้างมากกว่า จะทำให้ไม้เนี่ยยืด เพราะว่าเขาก็เหมือนเราอะเวลาที่เรามองไม่เห็นเราเราชะเง้อคอมองหรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ไม้เนี่ยยืดยาว เราชะเง้อเรายังยืดคอกลับได้ใช่ไหมคะ หดคอกลับใช่ไหมคะ แต่ไม้เนี่ยยืดออกไปแล้วเขาก็ไม่หดไม่ได้เขาก็ต้องยืดต่อ เขาก็จะเอียงหาแสง ถ้าเราปล่อยให้แสงเข้าด้านข้างอย่างเดียว เขาก็จะเอียงแล้วก็จะยืดยาวได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น รังบอนสีใหญ่ๆอ่ะป้าสุได้ถามเขาในปัญหานี้เขาก็บอกว่า ต้องให้แสงได้ทั่วถึง ก็หมายถึงเข้าด้านข้างก็ได้ แต่หนัก หลักๆคือเข้าด้านบน ส่องตรงลงมาจากด้านบนลง มาสู่ต้นไม้ ใบไม้เขาจะจัดสรรตัวเขาเอง เขาจะแยกแยะเขาเองว่าเขาจะได้แสงให้ครบทุกใบ แสงที่ในที่นี้หมายถึงความสว่างนะคะ ไม่ใช่แสงแดดเปรี้ยงๆที่ร้อนๆ ไม่ผ่านการกรองอะไรเลย เขาจึงต้องมีสแลนเพื่อ กรองแสงไม่ให้แสงแดดแรงๆ เข้ามาในตู้อบ เพราะจะทำให้ ไม้ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็ ถ้าแสงเข้าด้านข้าง ไม้จะเอียงนะคะ ต้องให้แสงเข้าด้านตรง อย่างเช่นป้าสุเคยรีวิวการเอากล่องโฟมสองกล่องมาต่อกัน เพื่อวางอบไม้ ต้นไม้ยังไม่ยืดเลยเพราะว่าเขาได้แสงด้านบนลงไป ต้นไม้ไม่ยืดนะคะ แต่ถ้าเขาได้แสงด้านข้างทั้งสองฝั่งและด้านบนทึบเมื่อไหร่ ต้นไม้จะยืดทันที เพราะว่าเขาจะพยายามเอียงหาแสงด้านข้าง เอียงไปเอียงมา นี่คือเศรษฐีสุพรรณสวยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ